กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Rising of Ants เกมมือถือ สร้างฐานทัพมดจัดทีมต่อสู้นะครับสไตล์สามก๊กนะครับผม อ่าตัวละครนะครับผมจะอ้างอิงมาจากตัวละครจากสามก๊กทั้งหมดเลยเนาะอ่าอย่างเช่นตัวนี้ครับผมเป็นกวนอูนะครับ อ่ากวนอูนะแล้วก็ตั้งโต๊ะนะครับผมตรงนี้ อ่านะครับอันนี้จะเป็นเกมทางจากทางค่าย x เจ็ด Game นะครับทุกคนแจกแพ็คเติมเงินฟรีทุกแพ็คเติมเงิน แจกโค้ดทุกวันนะครับ อ่าเป็นเกมแนวเล่นง่ายๆนะครับผมแนวสร้างฐานนะ อ่าเล่นง่ายสายฟรีอยู่ได้สบายๆเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้ โอเคผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลยนะครับ โอเคผมแล้วก็มาอยู่ในหน้าดาวน์โหลดของตัวเกมแล้วนะครับ ของเกม Rising of Ants เนาะอันนี้ก็จะเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ การตื่นขึ้นของมดนะครับเวอร์ชันฟรีนะ หรือว่าฟรีแพ็คเติมเงินนะครับ ก็จะแจก สามรหัสของขวัญหรือว่า สาม โค้ดเนาะแล้วก็มีกลุ่ม Discord นะครับอย่าลืมกดเข้ากันด้วยล่ะ อ่าแล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้เนาะอันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งตัวเกมเสร็จแล้ว กดเข้าเกมได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่ในตัวเกม Rising of Ants แล้วนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆ ภายในตัวเกมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบ gameplay กันเลยนะครับ กดมาที่ตรงนี้ครับ เกมนี้นะครับผมเราจะเล่นผ่าน stage ต่างๆเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด่านหกขีดสองนะทุกคน อ่านะครับ ให้เรากดมาที่ตรงนี้เลยครับผม หรือว่าจะกดที่ตรงดาบไขว้กันตรงนี้ก็ได้นะ กดมาที่ตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับผมของ ด่านต่างๆนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของศัตรูแล้วก็ข้อมูลของรางวัลที่เราจะได้รับนะครับ กดมาที่ตรงนี้เลย ตรงนี้ครับผม เกมนี้เราจะจัดทีมได้ทั้งหมด ห้า ตัวละครนะทุกคน อันนี้ของผมยังไม่ปลดล็อกเนาะ อ่านะครับ ตัวละครก็ เราสามารถจัดทัพไปเลยนะครับผม ตัวละครของผมก็มีประมาณนี้เนาะ ตัวละครเกมนี้ก็จะมีสายแท้งสายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวทสายโจมตีไกลสาย support นะครับผม มีประมาณนี้เนาะ โอเคนี่ก็จะเป็นลูกสมุนของเรานะเราสามารถจัดทัพได้นะครับ โอเคจัดทัพเสร็จกดตรงนี้ครับ อ่ากด ตรงนี้เลยนะครับผม มาแล้วครับผม อ่าเกมนี้นะครับมันให้เรากด ปล่อยตัวละครของเราออกมาเนาะให้เราวางแผนนะครับโอเคกดมา นี่แบบนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่กดออกมานะครับอันนี้จะเป็นกวนอูนะครับผมอ่ากวนอูนะอันนี้ ตัวนี้ผมจำไม่ได้นะเพราะว่าตัวละครมันมาจากสามก๊กทั้งหมดเลยนะทุกคนเห็นไหมนี่ครับก็จะใช้สกง skill นะครับทุกคนเห็นไหมนี่ชนะแล้วนะครับผมง่ายๆนะวิธีการเล่นนะ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยพอเราชนะก็จะรับของรางวัลตามนี้เลยเนาะ พอเราเล่นผ่านด่านออกมาแล้วใช่ไหมครับผมอย่าลืมกดมารับรางวัล เอ เอฟ เค ตรงนี้ด้วยนะ มันจะสะสมชั่วโมงให้เรานะครับผมยี่สิบสองชั่วโมงเลยนะกดรับได้เลยนะครับในส่วนนี้มันจะช่วยให้เราอัพเลเวลไวขึ้นแล้วก็ได้รับพวกทรัพยากรต่างๆเอาไว้ อัปเกรดเมืองของเราแล้วก็อัปเกรดตัวละครของเรานะครับกดรับได้เลย นี่เห็นไหมครับผมได้โคตรเยอะนะ นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ครับผม รูปธงตรงนี้เนาะเราสามารถจัดทัพได้เลยนะครับทุกคน อ่าก็จัดทัพได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมกดจัดทัพได้เลยนะครับ ระบบตัวละครนะครับอ่าตัวละครเกมนี้ก็ส่วนมากนะครับผมจะเป็นตัวละครที่มาจากสามก๊กนะ นะครับผมส่วนมากจะมาจากสามก๊กเนาะแล้วก็สายอาชีพของตัวละครนะครับก็จะมี สายโจมตีกายภาพ อ่าสายยิงไกล สายเวทกับสาย support นี่จะรวมกันเลยนะครับแล้วก็จะมีสายแท้งนะมีทั้งหมดห้าสายอาชีพนะครับทุกคน ทุกคนลองเลื่อนดูนะคุ้นๆไหมเห็นไหมตัวนี้ก็ จะเป็นจากซามูไรเนาะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นกวนอูนะครับ อันนี้ลิโป้ครับผมนะโคตรเท่เลยตรงนี้ผมทำไว้แล้วสองดาวนะ อ่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูระบบอัปเกรดตัวละครนะ ให้เราหาตัวละครที่จะอัพเวลได้เลยนะที่กดที่ตรงนี้ ในการอัพเลเวลตัวละครนะผมจะใช้ หยดน้ำตรงนี้นะผมในการอัพเลเวลเนาะเห็นไหมกดไปเลยนะ หยดน้ำตรงนี้เราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผมก็หาได้จากที่เราเล่นผ่านด่านต่างๆเนาะกดค้างตรงนี้ได้เลยเนาะก็จะอัพ เลเวลนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกสกง skill ของตัวละครนะทุกคน นะครับ skill ตัวละครกดที่ตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นการ เลื่อนขั้นตัวละครเนาะแล้วก็จะใช้การ์ดของ มดตัวอื่นเนาะเราสามารถเลือก ระดับดาวได้เนาะแนะนำถ้าใครจะอัพ ขั้นนะครับผมของตัวละครห้าดาวผมแนะนำให้ใช้สี่ดาวขึ้นไปเนาะกดอัพไปเลยเห็นไหม ก็จะบวกหนึ่งนะครับ นี่ บวกสอง บวกสามอ่าประมาณนี้นะครับผมยิ่งเราอัพขั้นสูงเท่าไหร่นะครับมันจะบวกพวกค่า status ต่างๆให้กับตัวละคร ของเราเนาะ ยิ่งตีแรงนะครับผมขึ้นนะค่าพลังก็ยิ่งเยอะนะ อ่าประมาณนี้เลยนะ แล้วก็การอัพดาวตัวละครก็ตรงนี้นะเห็นไหมอัพดาวตัวละครก็หาตัวละครห้าดาวนะครับผม มากินนะเนี่ย อัพให้ดู สี่ตัวนะครับ เนี่ยกดไปเลยเห็นไหมก็ขึ้นเป็น หกดาวนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ ตัวละคร ระบบตัวละครหลักนะครับผมอ่าตัวละครหลักอันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนอัพเลเวลเต็มไว้เลยนะก็ใช้หยดน้ำตรงนี้ในการอัพเลเวลเหมือนการอัพตัวละคร นะครับ แล้วก็สามารถอัพดาวได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็ถ้าใครจะอัพดาวก็แนะนำให้ทำ quest ตรงนี้เนาะให้ครบนะให้เป็นสีเขียวเหมือนเหมือนตรงนี้เนาะ เราจะสามารถอัพดาวได้นะครับผม ตัวละครหลักสำคัญนะครับผมอย่าลืมอัพเลเวลอัพดาวให้ กับตัวละครหลักของเราด้วยนะครับ ระบบสร้างฐานอัปเกรดฐานนะครับผม ฐานทัพของเรานะครับเราสามารถสร้างเพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วก็สามารถอัพเลเวลได้นะเห็นไหมก็หาพวกทรัพยากรพวกนี้เนาะ ทรัพยากรพวกนี้ก็เราหาได้จากการที่เราเล่นผ่านด่านต่างๆนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม กด อัพหรือว่าสร้างฐานเพิ่มก็ได้นะทุกคนนี่ตามนี้เลย นะก็จะมีพวก ผลิต พวกทรัพยากรนะผลิตพวกหินพวกเพชรพวกข้าวอะไรพวกนี้เนาะ อัปเกรดทหารตรงนี้เห็นไหมนะเราสามารถอัปเกรดได้นะทุกคนกดอัปเกรดได้เลยนะครับ นี่ จะใช้พวกนี้นะครับในการอัปเกรด ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ มันอ่ามันก็จะมีระบบแนะนำในการสร้างฐานอยู่นะครับผมอันนี้ผมไม่ค่อยเน้นสร้างฐานเท่าไหร่เนาะผมไปเน้น อัพเลเวลของตัวละครมากกว่านะครับผม ระบบกาชาปองนะครับระบบกาชาปองจะมีทั้งหมดสามตู้นะทุกคนตอนแรกมันจะให้เราสุ่มแค่สองตู้นี้นะครับ อ่าถ้าใครจะหาตัวละครจริงๆผมแนะนำให้มาหาตู้นี้ครับตู้แรกเลยนะครับ อ่ามันจะการันตีตัวละครระดับห้าดาวนะ อ่าถ้าใครจะสุ่มตัวนี้นะครับจะการันตีตัวละครห้าดาวยากหน่อยนะจะออกยากหน่อยนะครับถ้าใครจะหาตัวละครแนะนำมา หาตู้นี้นะครับ นะจะใช้ผลสีส้มตรงนี้นะผมในการสุ่มนะครับโอเคผมขออนุญาต สุ่มให้ดูเลยละกันนะครับผม อ่ากดสุ่มไปเลยนะถ้าเราสุ่มครบประมาณห้าสิบครั้งหรือเปล่านะครับผมมันจะการันตีได้ตัวละครที่เราเลือกพวกนี้เลยนะอันนี้ผมเลือกเป็นตัวละครกวนอูนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วโอเคกดเปิดไปนะครับผม สิบครั้งแอนิเมชันก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เห็นไหมถ้าขึ้นสีส้มแบบนี้นะผมแปลว่าได้ตัวละครระดับห้าดาวนะ เป็นการ์ดสีส้มแบบนี้เห็นไหมครับ การันตีเลยนะครับตัวละครห้าดาวนะถ้าเป็นสีม่วงก็จะเป็นพวกตัวละครสี่ดาวสามดาวสองดาวเนาะ นะครับมันก็จะดูได้ตามสีตามนี้เลยนะทุกคน อ่าประมาณนี้ครับผมสำหรับกาชาปองเนาะ ถ้าเป็นตู้นี้ก็จะเป็นตู้ธรรมดาเนาะอ่าเดี๋ยวลองเปิดดูก็ได้นะ ตู้นี้มันจะการันตีตัวละครห้าดาวยากหน่อยเนาะส่วนมากก็จะได้ตัวละคร สี่ดาวไม่งั้นก็จะเป็นพวกเศษตัวละครนะครับผม อ่าตามนี้เลย เกมนี้นะครับผมจะแจกแพ็คเติมเงินฟรีทุกแพ็คเติมเงินนะครับเราไม่ต้องเสียตังค์เติมนะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกด ซื้อนะครับผมแพ็คที่เติมเงินพวกนี้เนาะแบบไม่ต้องเสียเงินนะครับเราก็สามารถกดติ๊กได้เลยเนาะเราจะเอาแพ็คไหนก็กดติ๊กได้เลยเห็นไหม ฮะเห็นไหมครับ ได้แบบฟรีๆนะ แต่มันจะมีจำกัดต่อวันนะทุกคนบางแพ็คก็สิบห้า สิบห้าครั้งนะผมสามารถคลิกฟรีได้เนาะอ่าก็ดูได้ตามนี้เลยเห็นไหมอันนี้สามครั้งต่อวันนะครับนี่กดรับฟรีๆเลยนะครับไม่ต้องเติมเงินนะ ใส่ฟรีอยู่สบายนะครับ หวานเจี๊ยบแบบนี้นะครับผมเนี่ยกดติ๊กไปเลยเห็นไหมได้เพชรฟรีได้พวกตัวละครฟรีอะไรฟรีหมดเลยนะครับ อ่าหวานเจี๊ยบครับผมสำหรับสายฟรีนะครับ อ่าลองมาเล่นดูนะครับผมแพ็คเติมเงินก็แพ็คฟรีนะ เกมนี้นะครับผมแจก gift code ด้วยนะทุกคนวิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ฟันเฟืองตรงนี้ครับ มาที่กล่องของขวัญตรงนี้นะ โค้ดเราหาได้จากไหนใช่ไหมผมจากนี้เลยเห็นไหมลูกลอย x เจ็ด Game กดติ๊กเข้าไป มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับ มาที่รหัสของขวัญตรงนี้อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับผมที่ทาง x เจ็ด Game แจกนะครับกด รับได้เลยนะครับผม กดรับเสร็จกดคัดลอก แล้วก็ให้เรามาวางโค้ดตรงช่องกรอกโค้ดตรงนี้เนาะ อ่าวางโค้ดเสร็จกด ใส่โค้ดตรงนี้นะครับ อ่านี้ผมใส่โค้ดเข้าไปแล้วนะทุกคน อ่าอย่าลืมกดใส่โค้ดตรงนี้ให้ครบทั้งหมดทุกโค้ดนะครับที่ทาง x เจ็ด Game แจกนะจะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆนะครับ ทางแอป x เจ็ด Game นะครับผมก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้นะครับก็จะมีฟังก์ชันการแปลภาษา booster เครื่องมือคลิกอัตโนมัติ หมวดภาพซ้อนภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันแรกกันเลยเป็นฟังก์ชันการแปลภาษานะ ให้เราเลือกมาที่หน้าจอตรงนี้ครับผม แล้วก็แปลเป็นตรงนี้ให้เรามาเลือกได้เลย ก็จะเป็นการเลือกภาษานะครับ ก็จะมีภาษาไทย เวียดนาม อังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลีนะครับ ภาษาโปรตุเกส ฝรั่งเศส อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ผมแนะนำให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับผม หรือว่าใครจะแปลเป็นภาษาไหนก็ลองเลือกดูนะครับ อ่าเนาะ แล้วก็เราสามารถมากดใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยครับผม ตรงนี้เนาะ กดได้เลยครับ อ่า นี่เลยครับผม เห็นไหม มันก็จะแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ หรือว่าแปลเป็นภาษาที่เราเลือกนะ อ่า ประมาณนี้ พวกฟังก์ชัน booster นี่ก็มันจะช่วยให้อินเทอร์เน็ตเรานะครับผมเสถียรขึ้นเนาะทำให้ตัวเกมลื่นขึ้น แล้วก็เครื่องมือคลิกอัตโนมัติก็จะช่วยให้เรากดคลิกอัตโนมัตินะครับ บทภาพซ้อนภาพก็จะเป็นย่อหน้าจอลงนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลย ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Rising of Ants จากทางค่าย x เจ็ด Game นะครับ ตัวเกมแจกโค้ดทุกวัน ฟรีแพ็คเติมเงินทุกแพ็คนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ฟรีไปเลยนะครับผมสำหรับสายฟรีหวานเจี๊ยบนะผมว่าสำหรับเกมนี้นะครับ เล่นง่ายนะครับ ภาพสวยเกมง่ายๆนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ